สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐวงศ์สิริเมธีกุลค่ะ
ผมเด็กชายภูวิทย์ วิทยามงคลรัตน์ครับ
ผมเด็กชายสุภพพันธ์ครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมครับ
รายงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมที่เราจะมานำเสนอในวันนี้มีหัวข้อก็คือ การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นของปากใบและขนาดของปากใบกับความสามารถในการลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของพืช ซี เอ เอ็ม ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างมากกับชีวิตประจำวันของคนไทย ทั้งในด้านการคมนาคมเศรษฐกิจและสุขภาพค่ะ ผู้วิจัยสืบค้นพบว่าพืชกลุ่มหนึ่งที่เป็นพืชไม้พุ่มขนาดเล็กเหมาะสำหรับการใช้ลดปริมาณฝุ่นละอองในบ้านเรือนก็คือพืช ซี เอ เอ็ม ซึ่งมีกลไกการตึงคาร์บอนไดออกไซด์บรรยากาศในเวลากลางคืน และมีการเปิดปิดของปากใบที่แตกต่างจากพืชทั่วไป อย่างไรก็ตามไม่มีงานวิจัยที่ศึกษาปัจจัยบางประการที่ส่งผลให้พืช ซี เอ เอ็ม สามารถลดฝุ่นละอองได้ ซึ่งผู้วิจัยคิดว่าปากใบเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ เนื่องจากปากใบเป็นทางผ่านของแก๊สและไอน้ำ เมื่อพืชคายน้ำออกทางปากใบ ไอน้ำเหล่านี้อาจช่วยดักจับฝุ่นละอองได้ค่ะ คำถามวิจัย พืช ซี เอ เอ็ม สามารถลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้หรือไม่ พืช ซี เอ เอ็ม ที่นำมาทดลองสามชนิดได้แก่ลิ้นมังกรสับปะรดสีและงาช้างพืชชนิดใดสามารถลดได้ดีที่สุด และความหนาแน่นของปากใบและขนาดของปากใบมีความสัมพันธ์กับ ความสามารถในการลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ค่ะ สมมติฐานผู้วิจัยคาดว่าพืช ซี เอ เอ็ม ทั้งสามชนิดทั้งสามชนิดสามารถลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ และลิ้นมังกรสามารถลดได้ดีที่สุด รวมทั้งความหนาแน่นของปากใบและขนาดของปากใบมีผลต่อความสามารถในการลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการดำเนินการนะครับ การดำเนินการของเราจะแบ่งออกเป็นสามตอนก็คือตอนที่หนึ่งเป็นการตรวจวัดปัจจัย และสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องครับ ตอนที่สองเป็นการศึกษาความสามารถในการลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ของพืช ซี เอ็ม ครับ และตอนที่สามเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นของปากใบ ขนาดปากใบกับความสามารถในการลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของพืช ซี เอ็ม ครับ กำหนดจุดที่ใช้ในการศึกษานะครับ เราใช้จุดที่ใช้ในการศึกษาของเราก็คือโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เราใช้พืชสามชนิด เป็นพืชที่เราใช้ในการทดลองนะครับ ก็คือต้นงาช้าง ต้นลิ้นมังกร และต้นสับปะรดสีครับ วิธีการตรวจความเป็นกรดเป็นเบสของดินนะครับ เราก็จะทำการชั่งนะครับ เติมน้ำกลั่น ใช้แท่งแก้วคน และจุ่มด้วยกระดาษวัดค่า พี เอช หรือว่า Universal Indicator ครับ วิธีการตรวจวัดอุณหภูมิในดินนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือตอกเหล็กให้เป็นร่องลึกประมาณ สิบห้า เซนนะครับ หลังจากนั้นเสียบเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปนะครับ รอ สอง นาทีแล้วก็อ่านค่านะครับ วิธีการวัดอุณหภูมิที่ผิวใบนะครับ เราจะใช้กล้อง เอฟ แอล ไอ อาร์ ที จี หนึ่งหกห้า นะครับ เป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ ฉายไปบนผิวใบของพืชนะครับ ก็จะได้ผลดังภาพครับ วิธีการตรวจวัดอุณหภูมิ ในบรรยากาศนะครับ เราก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอล ของคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ผลเป็นกราฟดังภาพนะครับ วิธีการที่เราจะกำหนดสิ่งแวดล้อมที่ใช้ในการศึกษาโดยสร้างกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องปิด โดยเราจะปิดด้วยฟิล์มห่อพลาสติกครับ หลังจากนั้นเราจะนำต้นไม้ทั้งสามต้นมาใส่ไว้นะครับ และเหลือกล่องเปล่าอีกหนึ่งใบ หลังจากนั้นเราจะใช้ Air Quality Detector นะครับ ใส่ลงไปในกล่องเพื่อวัดค่าคุณภาพอากาศครับ วัดต่อไปเป็นการวัดความหนาแน่นของปากใบ และขนาดของปากใบครับหนึ่งเราจะทำการทาน้ำยาทาเล็บลงไปบนใบของพืชครับสองนำเทปใสมาแปะนะครับสามนำเทปใสที่แปะมาแล้วเนี่ยมาแปะบนกระจกสไลด์นะครับสี่นำกระจกสไลด์ไปส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์และถ่ายรูปครับ หลังจากนั้นเราจะใช้โปรแกรม ImageJ นะครับในการนับจำนวนของปากใบวัดพื้นที่ รูปถ่ายนะครับ แล้วก็คำนวณความหนาแน่น แล้วก็วัดขนาดของปากใบครับ หลังจากนั้นนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบเพื่อหาความสัมพันธ์ของแต่ละข้อมูลครับ
อันนี้คือตารางแสดงการศึกษาปัจจัยและสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับพืช ซี เอ็ม ทั้งสามชนิดนะครับ โดยเราพบว่าค่า พี เอช ในดินนะครับต้นสับปะรดสีและต้นงาช้างเนี่ยมีถึงแปดเลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในดินนะครับ ต้นงาช้างเนี่ยครับสูงที่สุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ผิวใบนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ต้นสับปะรดสีสูงที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลากลางวันนะครับ ต้นงาช้างนะครับ สูงที่สุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้คือกราฟแสดงปริมาณความสามารถในการลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเวลากลางคืนนะครับ โดยที่ต้นงาช้างสามารถลดได้มากที่สุดอยู่ที่ สามสิบสาม สามสิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในช่วงเวลากลางวันนะครับ ต้นงาช้างสามารถลดได้มากที่สุด ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตลอดทั้งวันนะครับ ต้นงาช้างสามารถลดปริมาณฝุ่นได้มากที่สุดอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือกราฟ อันนี้คือตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นของปากใบและขนาดของปากใบ กับความสามารถในการลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ โดยที่ต้นงาช้างเนี่ยสามารถลดได้มากที่สุดอยู่ที่ สามสิบสาม จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความหนาแน่นของปากใบของต้นงาช้างก็มากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ขนาดของปากใบเนี่ยครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับทำให้เห็นว่าความสามารถในการลดปริมาณฝุ่นมีความสัมพันธ์กับความหนาแน่นของปากใบนะครับสรุปผลนะครับคือ ซี เอ เอ็ม ทั้งสามชนิดสามารถลดปริมาณฝุ่นได้ครับ และต้นงาช้างสามารถลดได้มากที่สุดรองลงมาคือมังกรและสุดท้ายคือสับปะรดสีครับ ความหนาแน่นของปากใบนะครับ มีความสัมพันธ์กับความสามารถในการลดปริมาณฝุ่นนะครับ และขนาดของปากใบนะครับ ไม่มีความสัมพันธ์กับความสามารถในการลดปริมาณฝุ่นนะครับ อภิปรายก็คือนะครับ ต้นงาช้างเนี่ยที่สามารถลดปริมาณฝุ่นได้มากที่สุด มีผลมาจากความหนาแน่นของปากใบมากนะครับโดยเราคิดว่าเมื่อต้นไม้เปิดปากใบนะครับ และคายน้ำออกมาน้ำจะไปจับตัวกับฝุ่น และดูดฝุ่นกลับเข้ามาพร้อมกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สุดท้ายสุดท้ายก็คือข้อเสนอแนะนะครับ เราควรมีการศึกษาชนิดของพืชที่สามารถมาดูดซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ควรศึกษาชนิดของพืช ซี เอ็ม ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ควรจะเพิ่มความถี่ในการตรวจวัดให้มากขึ้นครับ กิจกรรมประกาศนะครับ เราขอขอบคุณสถาบันวิจัยนะครับสสวทนะครับ อาจารย์อาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ปกครองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ